อยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยดึงขนาดนั้น
เป็นสามปึ้งละ บินมาเลยอ่ะไอ้สามอ่ะ
โอ้ ขนาดตีไม้เดียวนะเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมไม้แรกตัวแรกครับนี่ครับ
สวย
ไซส์สามนิ้ว
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาตกปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ อยู่ตรงหมายคันแดมอยู่จุดระหว่างกลางของคันแดมเลยนะครับ จาก ป่ายูคาฝั่งนี้กับป่ายูคาฝั่งนู้นเราอยู่ตรงกลางพอดีครับ วันนี้ก็ปลาก็กินเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าจะกินเยอะแค่ไหนก็มาลุ้นติดตามกันต่อไปนะครับ
อ่ะวันนี้ผมจะให้พี่เด้งเป็นคนตกปลาท่านผู้ชมมาดูอุปกรณ์นะ ผมวันนี้ผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งสั้นนะครับประมาณศอกหนึ่งท่านผู้ชมนี่นะ ตะกั่วเนี่ยก็ใช้หนักน้อยห้ากรัมถึงสิบกรัมนะครับ นี่นะประมาณนี้ตะกั่วตะกร้อก็สี่เซนห้าเซนนะท่านผู้ชมลูกใหญ่เลย ส่วนตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดเนี่ยผมใช้เป็นสองตัวเพราะว่า สาย พี อี ที่ผมใช้รอบเนี่ยท่านผู้ชม ศูนย์จุดหก นี่นะ สองตัวก็ไม่ไหวแล้วมันพันกันนะครับท่านผู้ชม ตัวเบ็ด ศูนย์จุดห้า นี่นะฮะ ส่วนความยาวเนี่ยผมจะใช้เป็นนิ้วก้อยนิ้วกลางแล้วก็เฮ้ยนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางครับผู้ชมนี่นะสามนิ้วนี้เป็นเป็นตัววัดนะเราก็ต้องสลับกันดูกันไปว่าปลามันกินแบบไหนนะฮะแต่วันนี้ผมใช้เป็นนิ้วกลางนิ้วนางครับนี่ยาวๆหน่อยนี่นะ โฟมเล็ก วางนอนนะวางนี้เลยนี่นะ ตามนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่เด้งเป็นคนตกผมเป็นคนถ่ายเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูปฏิกิริยานะว่าพี่เด้งวันนี้ จะกิ้งหรือเปล่านะลองดูกันติดตามไป
นี่ดูของใหม่ของเล่นใหม่ดูดูของเล่นใหม่ดูเห็นป่ะ วันนี้วันหยุดไม่รู้จะไปไหนกันเลยพอดี เด็กน้อยโทรไปกวนตอนเช้างองแง ก็เลยลองมานั่งเล่นดูครับมาด้วย นี่ของเล่นเด็กน้อย
ตีอะไรครับวันนี้
ตีตะกร้อ
แต่ก็นะเม็ดโฟมนะ
ครับหน้าดินครับ
โอ โอเค ดูกระเป๋า คิดขุกไปท่านผู้ชม ดูดูท่านผู้ชมดูเอาเปรียบมากใส่ดูดิไม่ใส่ขนมปังจริงๆนะท่านผู้ชมดูกะให้แตกเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหประจานหน่อย ขี้โกงเพื่อนฝูงมาก
ไม่ต้องใส่
<laughs> โอ้โห
ขนมปังไม่มี
โอ้โหให้ขนมปังผมไหมพี่เอาปะ
ไม่เอา
ดูดิ
รุ่นนี้ไม่ต้องใส่ขนมปัง
ทำไมถึงไม่ไม่ใส่ขนมปังครับ
เอาเราเอาเน้นโหดๆหน่อยครับแบบตีแบบปลากินเลยแตกปลากินเลย
อืม
มันโหดหน่อยโหดขนมปังไม่ต้องขนมปังไม่ต้อง
จริงอ่ะ
จริงเดี๋ยวใครดูเนี่ยลงไปกินเลยเนี่ย
โอเค อะไรสภาพ
เฮ้ยปลาฮะเดี๋ยวให้ดูนะ
ปูปูดิ
<laughs>
ไปกินเลยปู
เขาบอกว่าปูเยอะนะเขาบอกว่าปูเยอะ
เออมัวแต่มองฝั่งนี้ที่ไหนได้ปลากินฝั่งนี้
เออ ระแวงแต่ฝั่งนี้กัน
มองฝั่งนี้อยู่ยังไงก็อยู่ ดึงขนาดเนี้ย
ว้าใกล้ๆเองพี่ชัย เฮ้ยอยู่หรือเปล่าวะ
ตีเบียดคันสุดท้ายผมมัน
นี่มาแล้วครับปลานิล
ได้
ตัวที่แรก
ได้เวลากิน
ของอ่างมาประจันมาแล้วครับนี่ปลานิล
โอ้ ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้กด
กดคันค้างเลย
หลอกเมื่อก่อนนี้ปิดปิดลอกอย่างนี้ไม่ปิดแม่ไอ้ไม่ไม่เมื่อก่อนเปิดอย่างนี้ไม่เปิดแล้ว กดเศร้าโหย รองเท้าไม่ใส่เลยอยู่ตัวขนาดนี้แต่กดที่เป่งเลย
โอ้ย
อุ้ยสวย ผู้ชมดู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 เมื่อกี้กดกล้องไม่ทันนี่ครับ นี่ครับพี่จักรเอาแก้วนำแล้วแล้วดูเด็กน้อยดูเด็กน้อย จ้าจ้า
เดี๋ยวเด็กน้อยที่หลังดังกว่าเว้ย
มาแล้วครับตัวที่สองของผมวันนี้ มาแล้วนี่ ไซส์สามนิ้วนะสามนิ้วถึงสี่นิ้วได้เนี่ย ไซส์กำลังผ่าทอดโอเคครับ
โฉบไล่กัดกัน ไม่กล้ากินเหยื่อเออแปลกว่ะ
เฮ้ยเร็ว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 
อยู่แล้ว อยู่อยู่ไงอยู่ยืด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 
ไม่อยู่กูว่ะ
วัดด้วยเหรอวะ
อยู่มันยืดออกงี้เลย
เออระวังมันง้างนะเมื่อกี้กูสวนไป
อยู่ มันยืดออกอ่ะอยู่ยังไงก็อยู่
อยู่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 
ไม่อยู่จะพูด
จังหวัดพี่เด้งวัดอะมันยืดออกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้มันยืดอย่างนี้แล้ว
เฮ้ย
เออ
จริงอ่ะ
อ้าวไม่เชื่อเรื่องรีเพย์มันยืดสายมันพุ่งมันหนาไม่
เออ
นี่ดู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 มาแล้วมาแล้ว
อยู่ได้ยังไง
ขึ้นมาเร็ว
ปึ๊บ
อ้า
ไอ้ห่า
ลูกปลาอีกแล้ว
เออทำไมมันกดดีจังเลยวะ
ไม่กินตัวเล็กวะ
แม่งกดคันออกเลย
กดหน้าใหญ่เหรอ
นี่มาแล้วครับตัวที่สี่ ปลานิลน้อย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณสุเมธครับทำไมเอาคัน เบ็ดควายมาตกครับ
อืมเรามาตามล่าควายนี่ตีควายปลาไม่กินก็ต้องตีไกลๆหน่อย ตีใกล้ๆปลาไม่แดก ตีไกลๆเขาบอกปลา กินไกล เราจะตีตามปลาอีกแล้วครับ
แล้วคันเล็กครับ
เก็บครับนี่เก็บไงครับ เก็บไงเขาเรียกเก็บไงนี่เก็บแล้ว
แล้วมาโชว์หน้าคลิปอย่างดีเลยอายไหม
ไม่อาย อายทำไมตกปลาไม่มีขีดจำกัดฮะนี่นะ นี่ เรา เฮ้ยเย่
โม้ดี
ตะกร้อวิ่งปลาก็ไม่กินดูเนี่ยมันวิ่งหนีหมดมั้งเขาบอกตะกร้อวิ่งวิ่งตามปลาเนี่ยนี่ก็วิ่งหนีปลาตอนนี้
ไปหมดเลยเนาะ พี่พี่พอวัดไปหมดแล้ว โอ้ยว่าแล้วมันหนักหนัก
เกาะคีบเหรอครับ เอาสวิงไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องปลาปลามันจะจมน้ำปลามันสำลักน้ำ โอ้ตัวขนาดเนี้ย มันติดปากอยู่
นี่ท่านผู้ชมติดปากนะฮะ
ติดปากอยู่
นี่ติดปากติดปากเห็นป่ะเห็นผม เต็มปากนี่หาว่าหลอก
มิดร้อยนะ
เม็ดร้อยครับนี่
ถ่ายบรรยากาศข้างนอกไปแล้ว โอ้เมื่อเช้าก็สวยเลยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนี่ยดวงแดง ตาโคตรไวเลยอยู่แล้ว
อยู่ป่ะ อยู่อยู่อยู่ไหม
โคตรไวเลยอ่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับ หิว เจ้าเจ้าเจ้าของเบ็ดยังนั่งงงเลยอะไรวะ
จะผวาเลย
เฮ้ย พี่น้องยี่สกยี่สก
ฮะ
ยี่สกลูกยี่สกเจ้าเฮ้ย
เข้าไปอีกมัวจะมองคันพี่ขึ้นมา ปลานิล ยิงใหญ่ด้วยไอ้สกก็ว่าสกขึ้นมา
ปลานิลโอ้ยนี่สวยสวยสวย
ไอ้สวย
สวยขึ้นมา
มาเลย นี่
ไปเลยว่ะ
ฝ่ามือครับปลาไซส์ตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยตัวแรกที่ได้ใหญ่ขนาดนี้ในชีวิต
ก็ วันนี้ท่านผู้ชมปลามันจะกินแบบ ไม่ต่อเนื่องครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ขนาดพี่นี่ครับพี่เมฆตีทางนู้นท่านผู้ชม ตอนแรกเอาชุดเล็กตีแล้วก็เอาชุดใหญ่ตีก็ยังเงียบนะก็กินแค่ แค่ชุดพี่จักรเงียบแล้วก็กินของผมแล้วก็มันก็จะเงียบหน่อย ปลามันกินเบ็ดเล็กนี่นะครับท่านผู้ชม กินเบ็ด ศูนย์จุดห้า เดียวเลยพี่เมฆใส่เบอร์นะ สี่
เบอร์สี่สองส้ม
เป็นไงบ้าง
เงียบ ไม่เอาเลย ทำทุกวิถีทางแล้วนี่เหยื่อเหนียวกันแล้ว ตุ้งติ้งแล้วกันแล้ว
ที่นี่ปูเยอะครับ ตีแช่มันตีแช่ไม่ได้ถ้าตีแช่ก็โฟมหายมันจะกัดโฟม
ปูน้ำลึก
มันต้องกินเหยื่อใหม่ปลา ถ้าถ้าถ้าตีแช่นี่จบเลยหนึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีนี่เปลี่ยนเหยื่อได้เลยแต่ถ้าชั่วโมงหนึ่งไม่มีแล้วไม่ได้ปลา เด้งยึบหย่อนแล้วคือไม่อยู่ไม่อยู่ เฮ้ย พอเปลี่ยนเหยื่อใหม่กินดีจังวะ กินเหยื่อใหม่วะ
แวบ มาละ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 มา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 หาพ่อมา
สายเดียวกันเลย ปลาเด็กน้อยอ่ะ มันมีใครเรียกเฮ้ยมันอยู่เนี่ย
มาแล้วครับตัวที่ห้า พอ วันนี้นะครับผลประกอบการที่เราตกได้นะครับ นี่ นี่ครับปันปลานิลล้วนๆนะครับนี่อยู่ประมาณ หกตัวครับวันนี้หกตัวก็มีไฟกำลังทอดนะครับสำหรับ วันนี้ผมก็ได้แล้วอาหารหนึ่งมื้อ ตัวขนาดนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วครับ ผมก็ขอปิดท้ายด้วยคลิป เท่านี้นะครับจะไปหมายไหนหรือว่า อาจารย์น็อตจะไปไหนก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ
พี่สอดสองรอบ ปั๊บแล้วพี่ก็หมุนไปนะ น็อตมัดอย่างนี้เลยนี่
อืมนี่แหละผมใช้มือ
เอามอดมอดมันกันเหรอ
ทำนี่แหละแต่ผมใช้นิ้ว
ไม่ได้มัดอย่างนี้
เออ
ผมใช้นิ้ว
แต่น็อตมันใช้นิ้วแต่ผม
ไม่ใช้หรอกปมหรอก
แต่ผมใช้นิ้วไม่ถนัดเหมือนในน็อตไง
นิ้วมันทำยาก
อืม เนี่ยผมมัดสองสองทบนะ แล้วผมก็สอดสองทบเดียว
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ เมฆลองดึงท่านผู้ชม อ่ะลองดึงนะดึงแน่เลยดึงแรงเลย
เนี่ยมันไม่ออกแน่นอนเนี่ย เนี่ยยังไงมันก็ไม่ออกมันมีแต่จะขาดเดียวเนี่ย
ดูนะเราดูเราดูอะไรชมดูอะไร ดูเราดูอะไรดูอะไร
ไอ้เหี้ยไม่ออก
ดูอะไร
เอาเฮ้ยรู้ไงมันออกได้ไงเอามัดสองสองรอบเอาออกได้ไงวะ
ไม่ออกแล้ว ทีเดียวเนี่ย
เจ็บมือแล้วล่ะ
เจ็บมือแล้ว
เปลี่ยนข้าง
อืม
เฮ้ยมันออกน็อต
ออกจริง
อืม
เอ้ยมันออกเฮ้ย
ออกเออ
เอา